สวัสดีครับทุกคนเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปรีวิวนะฮะรีวิวไพ่สวยๆนะครับที่จะนำมาพูดคุยกันในช่วง นี้นั่นเองนะครับอ่ะจากที่ เราเปิดมานะครับก็จะเป็นถุง นะครับเขาเรียกว่าเป็นกระเป๋าดีกว่าเนาะกระเป๋าผ้าสีดำนะครับ ก็คือไพ่เจ็ดไพ่เก้าฐานเจษฎานะครับโดยอาจารย์ พัฒ มนศักดิ์ ชูสอนนะครับ อ่านะฮะก็ เป็นไพ่ที่ อ่าตอนที่ เรียกได้ว่า ดู artwork นะครับดูรูปแบบของ ไพ่เนี่ยนะครับอาจารย์บอลเนี่ยก็ เห็นแล้วนะครับหน้าไพ่สวยงามมากนะครับใช้ในการอ่านนะฮะ แบบ วิชาเจ็ดตัว เก้าฐาน นะครับแล้วก็ใช้ในการอ่านแบบ Oracle ก็ได้หรือใช้อ่านแบบยิปซี นะครับก็ได้นะครับอ่ะตอนนี้นะครับใน ถุงผ้านี้นะครับที่สั่งมานะครับก็ จะมี คู่มือนะครับเขาเรียกว่าคู่มือ คู่มือไพ่ เก้าฐานเจษฎานะครับขอบอกนะครับว่าวิชานี้นะครับจากที่ได้อ่านคร่าวๆนะครับก็จะเป็น เจ็ดตัวเก้าฐานนะครับของอาจารย์เจษฎาคำไหล นะครับ ที่ ได้ เป็นผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชา เจ็ด ตัวเก้าฐานออกมานะครับสำหรับ ใน การดูไพ่นะครับเก้าฐานเจษฎานะครับก็เรียกได้ว่า ไม่ ยากนะครับแต่ก็ไม่ง่ายนะครับโดยหลักๆต้องมีพื้นฐานก่อนนะครับพื้นฐานอะไรก็คือพื้นฐานการใช้ ตัวเลขนะครับศาสตร์ตัวเลขหรือ เลขเจ็ดตัวนั่นเองนะครับ อันนี้นะครับเป็น อาจารย์นะครับครูรักนะครับอาจารย์พัฒมน ศักดิ์ชูสอนนะครับก็เป็นอาจารย์ที่คิดค้นไพ่ ขึ้นมานะครับแล้วก็ ในนี้เป็นคู่มือนะครับในคู่มือก็จะมีคำอ่านนะครับข้างในเป็นพิมพ์สีนะครับสวยสดงดงามแล้วก็มีวิธีการวางการอ่านด้วยนะครับแต่ถ้าใครสนใจที่จะไปเรียนก็ติดต่ออาจารย์ได้เลยหรือติดต่อที่รู้สึกว่าจะติดต่อที่ ชมรมอาสมเจษฎานะครับก็ไปติดต่อ เรื่องของการเรียนได้นะครับเปิดมาข้างในนะครับก็จะเป็นถุงอีกแล้วนะครับอ่า The Miracle of Jesda Tarot นะครับขออนุญาตเก็บถุงนะครับที่ใส่มา และเราก็มาดูนะครับ นี่หนังสือนะครับ ขออนุญาตตั้งมุมนี้ ไพ่ของเรานะครับ มีทั้งหมด รู้สึกว่ามีทั้งหมด เอ๊ะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ขออนุญาตเปิด <laughs> มีประมาณ หก หรือเจ็ดนะ เจ็ดสิบสี่ใบนะครับ นะครับ ขออนุญาตเปิดแป๊บหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะได้ข้อมูลที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะฮะ ในก่อนที่เราจะไปดูไพ่กันนะครับ เราต้องดู ข้อมูลของไพ่กันก่อนนะครับ อ่า มีทั้งหมด เจ็ดสิบสี่ ใบนะครับ ในคู่มือเขาเขียนไว้นะครับ มีทั้งหมด เจ็ดสิบสี่ ใบ และแล้วเราก็ทำการเปิดออกมา นี่นะครับ เปิดออกมาจากสำรับของเรานะครับ ก็จะมี ภาพนะครับของพญาพิเภกเวสสุยาน นะครับ สวยสดงดงาม เอาไว้เป็นไพ่ครูนะครับ ที่เราจะใช้ในการทำนายนะครับ ก็สวยนะครับ พูดถึงภาพวาดนะครับ สวยงามนะครับ อันนี้คือขอบนะครับ ขอบบนขอบล่าง ขอบข้างต่างๆนะครับ ก็มีความสวยสดงดงามนะครับ และแล้วเราก็มาถึงในเรื่องของ ภาพ นะครับ พื้นหลังหลังไพ่นั่นเองนะครับ ก็เป็นรูป อะไรดี ดอกบัว ลายไทยนะครับ สวยสดงดงามเลยทีเดียว เข้มขลังนะครับ เจ็ดสิบสี่ ใบนะครับ ทุกคนทุกท่านจากการจับดูแล้วก็รู้สึกค่อนข้างที่จะ แอบเสียวๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าไพ่ของอาจารย์ค่อนข้างที่จะมีความบางนิดนึง แต่ก็ไม่ได้น่าเกลียดนะครับ อ่ะ ก่อนที่เราจะดูภาพข้างหน้านะครับ เราให้ จะทำการ กรีดนะครับ ไพ่นะครับ โดยที่ไพ่เนี่ยนะครับ เขาเป็นไพ่ เคลือบนะครับ เคลือบ เขาเรียกว่าเคลือบ อะไรดี เคลือบพลาสติกหรอ เคลือบ อ่า กันน้ำนะครับ ก็จะทำให้รู้สึกมีความหนืดหนืด นะครับ หนืดนะครับ จะต่างกันกับไพ่ตระกูลที่ไม่ได้เคลือบนะครับ ประมาณนี้นะครับ เนี่ย นี่ นี่ไม่ได้เคลือบนะครับ หรืออาจจะเคลือบแต่เคลือบเป็นคนละแบบนะครับ เคลือบแบบเนี่ยแววๆสะท้อนแสงเนี่ยนะครับ ก็จะติดนิดนึงนะครับนะ อีกครั้งหนึ่ง แต่ก็กรีดได้นะครับ กรีดสัก สิบยี่สิบ รอบนะครับ เดี๋ยวก็น่าจะกรีดกันเข้าที่เข้าทางนะครับ ในไพ่เก้าฐานเจษฎานะครับ ก็ถ้าใครอยากเรียนเพิ่มเติมก็ไปติดต่อได้นะครับ แต่ก่อนอื่นก็ต้องมีเนาะ ต้องมีพื้นฐานของเลขเจ็ดตัวก่อนนะครับ หรือเลขศาสตร์บ้างก็ดีนะครับ จะได้รู้ว่าอ่านยังไงพูดยังไงนะครับ อ่าพญาพิเภกของเราตั้งไว้นะครับ ก็จะมีไพ่นะครับ สวยๆงดงามเลยทีเดียวนะครับ ทุกคนทุกท่านนะครับ เอาไว้ในการทำนายดวงต่างๆนะครับ ซึ่ง ในไพ่ ของเทพประจำวันนะครับ ก็จะมีเนี่ยนะครับ อย่างอาทิตย์เนี่ยอาทิตย์เทวาเนี่ยครับเขาก็จะมีมาให้สามใบนะครับเราก็จะใช้ทั้งหมดสามใบเลยนะครับ เพราะว่าเวลาเราตั้งฐานใช่ไหมครับเจ็ดตัวเนี่ย เราก็จะตั้งฐานวันเดือนปีใช่ไหมครับเผื่อบางทีนะครับดาวนะครับถ้าบางคนเคยเรียนเนาะ ดาว นะครับก็จะไปอยู่ทุกฐานเลยใช่ไหมครับ เขาก็จะแบ่งเป็นอ่ารู้สึกว่าจะแบ่งเป็นเรียกได้ว่าแบ่งเป็น ห้ากลุ่ม ใหญ่ๆนะครับใน ไพ่นะครับห้าประเภทนะครับก็คือ อ่าไพ่ของ ดาวนะครับ ก็จะมีอาทิตย์จันทร์อังคารพุธ พฤหัสศุกร์ ใช่ไหมครับเสาร์ ใช่ไหมครับ อย่างนี้ก็คือ พระจันทร์เทวานะครับ พระอังคารเทวานะครับ พระพุธของเรานะครับพระพุทธเทวา พระพฤหัสบดีเทวานะครับขี่กวาง พระศุกร์ขี่โคนะครับพระศุกร์เทวานะครับ พระเสาร์ขี่เสือนะครับ แล้วก็ไพ่กลุ่มที่สองนะครับก็คือไพ่ ฐานนะครับ ฐาน อ่าฮะ ก็จะมีฐานเลยนะตั้งแต่ ฐานอาทิตย์นะครับฐานกำลังอาทิตย์ นะฮะ ฐานกำลังจันทร์อังคารเนี่ยนะครับ ก็จะใช้เป็นรูปของเทพเทวดา มานะครับสวยนะครับสวยมากนะครับสนับสนุนนะครับถ้าใครอยากได้นะครับก็ดูรีวิวแล้วนะครับก็ไป อ่าเรียกได้ว่า ขอซื้อได้นะครับ เสิร์ชหาดูนะครับทางช่องทางต่างๆนะครับหรือ ซื้อที่อาจารย์ ได้เลยนะครับ อาจารย์พัดมนนะครับ อ่า กำลังดาวพฤหัสบดี กำลังดาวศุกร์นะครับ นะครับ ฐานเนี่ย ฐานเป็น เป็นฐานของกำลังดาวนะครับ ฐานพระเกศ ฐานราชาโชคนะครับ ฐานพระราหูนะครับ ฐานมหาอุดเนี่ย พอมาถึงตรงเนี้ย ใครที่ไม่ได้เรียนในเรื่องของ เจ็ดตัว เลขเจ็ดตัวก็จะไม่เข้าใจในความหมายนะครับ เพราะฉะนั้นแนะนำให้เรียน ความรู้เรื่องของเลขเจ็ดตัวก่อนนะครับ ไปเรียนกับอาจารย์เจษฎาเลยก็ได้นะครับ หรือ อ่า เรียนกับอาจารย์พัดมนก็ได้นะครับ อาฐานจักรพรรดินะครับ ฐานพระโสรสมงคลนะครับ ฐานมหาจักรพรรดินะฮะ สวยนะครับเนี่ยเห็นไหมฮะ นะฮะ ฐานมฤตยูนะครับ จบเรียบร้อยนะครับ ก็คือฐาน ของไพ่นะครับ ฐาน ต่างๆนะครับ ต่อไปนะครับก็เป็น ไพ่ภพ นะครับ ในภพ เรียกว่าภพในตารางเจ็ดตัวนะครับ ก็จะมี ตนุกดุมพะสหัชชะพันธุปุตตะอริปัตนิใช่ไหมครับ อัตตะหินะ มรณะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ใช่ไหมครับ อ่า อันนี้ก็มีหินะนะครับ ธนังนะครับ ปิตา นะฮะ มาตา โภคา มัชชิมา นะครับ ตนุนะครับ กดุมพะนะครับ สหัชชะนะฮะ พันธุนะครับ อุตตะนะครับ สวยนะเนี่ย เห็นไหมครับ อารินะฮะ ปัตตนินะครับ นะฮะ แล้วก็อีกฐานหนึ่งนะครับ มรณะ สุภะ กัมมะ ลาภะ พยายะ ทาสา ทาสีนะครับ แล้วก็ฐานอีกนะครับ ก็คือมหาสิทธิโชคนะครับ มหาโจรนะครับ มหาอุบาทนะครับ มหาอุปถัมภ์ โภคสมบัติ นาวัง พระริยัง เห็นไหมครับ ก็จะเป็นในเรื่องของฐานของกำลัง อ่า ไม่ใช่ฐานสิ ภพต่างๆในตัวเลขเจ็ดตัวนะครับ ก็ถือว่า ทำออกมาได้สวยมากๆเลยนะครับ ก็ต้องขอ คารวะนะครับ อาจารย์ผู้คิดค้นนะครับ ทำได้ดีมากนะครับ ต่อไปกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งก็คือฐาน นะครับ ฐานพิเศษนะฐานพิเศษนะครับก็คืออาทิตย์ฐานเกตนะครับ จันทร์ฐานเกตนะฮะ อังคารฐานเกตนะครับ ย้อนกลับไปดูนะ เกตก็คือพญานาคใช่ไหมครับ เห็นไหมฮะ อาทิตย์นะครับพระอาทิตย์ฐานเกตพระอาทิตย์ขี่อยู่ในเกตอย่างเงี้ย พระจันทร์พระจันทร์ทรงพระเกศอยู่นะครับพญานาคอยู่นะ อังคารนะครับ พุธฐานเกตนะฮะ พฤหัสบดีฐานเกตนะครับ ศุกร์ฐานเกตเสาร์ฐานเกต และสุดท้ายก็คือ เอ่อไพ่นะครับความหมายพิเศษนะครับที่โยงกันแล้วนะครับก็คือมีสี่ใบเพิ่มมาอีกนะครับก็คือมรณะหินะ นะครับคืออะไร นะมรณะหินะเนี่ยเห็นไหมครับถ้าใครไม่เรียนเนี่ย ก็จะไม่รู้นะครับไม่ได้ศึกษาในเรื่องนี้นะครับมรณะอริคืออะไรนะครับ มรณะมัชฌิมาแล้วก็ปัตตนินาวังเรียกได้ว่าเป็นไพ่ที่สวยมากๆเลยนะครับสำหรับไพ่ เจ็ด เก้าฐานเจษฎานะครับที่ นำมาฝากทุกคนทุกท่านกันนะครับถือว่า เหมาะสำหรับคนที่ มีความรู้นะครับ ในเลขเจ็ดตัว แล้วก็ อยากจะ ศึกษาเพิ่มเติม ในศาสตร์เลขเจ็ดตัวแล้วก็ ผู้ที่ อยากจะ ใช้ไพ่ยิปซีอ่าไม่ใช่ไพ่ยิปซีอยากจะใช้ไพ่ผสมผสานกับ ศาสตร์ของตัวเลขนะครับ ก็ ลองหา นะครับมาเป็นเจ้าของสักหนึ่งชุดนะครับอาจารย์บอลแนะนำถือว่าเป็นไพ่ที่ดีมากๆนะครับ แล้วก็ ขอเขาเรียกว่าขอเคารพครูบาอาจารย์นะครับที่ได้ ทำไพ่ตรงนี้มานะครับเอาไปใช้ได้ นะครับเดี๋ยว โอกาสข้างหน้านะครับถ้ามีโอกาสนะครับจะได้เห็นอาจารย์บอลเนี่ย นำไพ่ เก้าฐานเจษฎาออกมา เปิดดวงดูดวงให้กับ ทุกคนทุกท่านนะครับก็วันนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ